ยำปลากระป๋องสูตรผัดสุกอร่อยอร่อยมีขั้นตอนและวิธีการทำอย่างไรไปดูกันค่ะ ก่อนอื่นเราไปดูวัตถุดิบหลักของเราก่อนเลยค่ะ มีปลากระป๋อง หอมแดง กระเทียม พริก ตะไคร้ ใบโหระพา ผักชี มะม่วงเปรี้ยวสับ มะนาว ตอนนี้วัตถุดิบของเราพร้อมแล้วไปเริ่มขั้นตอนการยำกันเลยค่ะ วันนี้หนึ่งใช้ปลากระป๋อง2กระป๋องนะคะ จากนั้นก็ใส่หอมแดงลงไป แบ่งไว้ส่วนหนึ่งนะคะสำหรับขั้นตอนการผัดค่ะ ใส่กระเทียม ใส่พริกเพิ่มความเผ็ดนะคะ ชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อย ตามความเหมาะสมได้เลยค่ะ ตามด้วยตะไคร้ สำหรับความเปรี้ยววันนี้หนึ่งใช้มะม่วงเปรี้ยวสับกับมะนาวนะคะ แต่มะนาวหนึ่งจะใส่ภายหลังค่ะ ตามด้วยใบโหระพา จากนั้นก็คนผสมให้เขาเข้ากันนะคะ แต่หากท่านไหนไม่อยากทานยำปลากระป๋องแบบผัดสุกนะคะ ก็สามารถใส่ผักชีบีบมะนาว แล้วก็ทานได้เลยค่ะ แต่วันนี้หนึ่งอยากทานยำปลากระป๋องแบบผัดสุกค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวไปดูขั้นตอนการผัดกันเลยค่ะว่าหนึ่งทำอย่างไรนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็ใส่น้ำมันพืชลงไป นำหอมแดงที่เราแบ่งไว้เมื่อสักครู่ค่ะ ไปเจียวให้เหลืองเลยค่ะท่านผู้ชม จากนั้นก็นำปลากระป๋องที่เรายำไว้นะคะ ลงมาใส่เลยค่ะ ผัดให้เขาเข้ากันกับน้ำมันนะคะ แล้วก็ ผัดอย่างเบามือนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวตัวปลากระป๋องจะเละค่ะท่านผู้ชม หลังจากผัดไปได้สักครู่นะคะ เราก็มาใส่ผักชี บีบมะนาว ปรุงรสชาติด้วยน้ำปลา จากนั้นก็ผัดส่วนผสมทุกอย่างนะคะ ให้เข้ากันค่ะ ผักชีเขาสุกเร็วค่ะท่านผู้ชมผัดไปสักครู่ก็ยุบตัวนะคะ ปรุงรสชาติเพิ่มเติมนะคะหนึ่งจะตัดหวานด้วยน้ำตาลทรายเล็กน้อย ผัดให้เข้ากัน จากนั้นก็ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะเมนูยำปลากระป๋องสูตรผัดสุกของหนึ่งนะคะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆอร่อยทีเดียวค่ะ หากใครมีวัตถุดิบลองทำตามดูสำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้บ้างนะคะ ไว้โอกาสหน้าเราพบกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ